สวนไผ่เลียงนี้นะครับสวนไผ่เลียงชนิดนี้เนี่ยนะครับ อยากให้ ปลูกหวายนะครับถ้าส่วนใดที่ มีพื้นที่นะครับอยากให้ปลูกหวาย ให้เป็นประดับก็ได้นะครับให้เป็นประดับเป็นอุโมงค์ ให้เป็นอุโมงค์ไผ่ก็ได้นะครับเพราะว่าไผ่เนี่ย โดยทั่วไปแหละไผ่นี่มันจะมีเสน่ห์นะครับไผ่นี่จะมีเสน่ห์ของเขานะครับไผ่นี่น่าปลูก แล้วในอนาคตเนี่ยถือว่าเป็นสินค้าใดเป็นอย่างดีเลยนะครับถ้าใครปลูกไว้นะครับโดยเฉพาะในตำบลกอใหญ่ตอนนี้นะครับเรามองว่าไผ่เนี่ย เป็น ของชาย เป็นวัสดุสิ้นเปลืองอย่างหนึ่งในภาคเกษตร ที่ทุกคนต้องใช้นะครับ เพราะว่าต่อไปเนี่ย คนที่เขาทำ คนที่เขาทำคางผักนี่นะครับ ไม้โดยธรรมชาติ ในกอใหญ่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยสั่งเป็นไม้ไผ่มาจากต่างถิ่นแล้ว ไม้ในตำบลกอใหญ่เราตอนนี้ไม้เบญจพรรณตอนนี้หมดแล้วเพราะฉะนั้นการที่เราปลูกไผ่ตรงนี้ไว้นะครับในพื้นที่ที่มัน ไม่ได้ทำประโยชน์นราศักดิ์ปลูกตรงนี้เนี่ยเพื่อกันดิน ในช่วงคูน้ำเท่านั้นเองนะครับเราปลูกไว้แล้วก็เราพยายามที่จะทำให้เป็นมุมหนึ่งเป็นอุโมงค์ต้นไผ่นะครับแล้วเราก็จะใช้ใบของไผ่นี่มันเป็นประโยชน์มหาศาลเลยนะครับใบของไผ่ใบเนี้ยพวกเนี้ยนะครับ นี่คือแบบนี้นี่นะครับ นี่คือเราใช้แทนฟางนะครับเราเอานำไปห่มดินเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องซื้อฟางอีกต่อไปนะครับ การทำเกษตรบางแห่งนี่เขาซื้อฟางไปห่มดิน แต่พอเรามีไผ่เนี่ยนะครับ เราไม่ต้องซื้อฟางเลยเราใช้ ใบเนี่ยนะครับ ใบพวกเนี้ยนะครับ ไปห่มดินได้เลยนะครับไปห่มดินการห่มดินนี่ทำให้ดิน มีจุลินทรีย์ มีแมลง เข้าไปอยู่ข้างหลังนะครับเพราะว่าเมื่อดินถูกห่มแล้วเนี่ยทำให้มีความร้อนชื้น แมลงก็จะเข้าไปอยู่เมื่อแมลงไปอยู่ก็จะมีซากแมลง จะมีไส้เดือนเข้าไปอยู่และไส้เดือนพวกนั้นก็จะทำหน้าที่ ย่อยอินทรีย์วัตถุทั้งหมด ที่มันยังเป็น ชิ้นอยู่ยังเป็นชิ้นๆอยู่แม้ว่าจะเป็นใบไผ่ก็ตามอินทรีย์วัตถุก็จะไปย่อยจากที่มันเป็น ใบอยู่แบบนี้นะครับ พืชกินไม่ได้แต่เมื่อจุลินทรีย์มาย่อยเมื่อก็ทับถมอยู่นี่นะครับเมื่อตกความชื้นไปเนี่ยก็จะกลายเป็นอาหารจุลินทรีย์ได้นะครับแล้วก็ ต่อไปก็เป็นอาหารของไส้เดือนต่อไปอีก เมื่อไส้เดือนขี้คายออกมาเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์ของ ต้นไม้ต่อไป เราจะเห็นได้ว่ามูลไส้เดือนเนี่ยเขาเลี้ยงที่เขาเลี้ยงราคาจะแพงมาก เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเลี้ยงเราไม่ต้องซื้อมูลไส้เดือน แต่เรา เอาไส้เดือนมาเลี้ยงในที่ต้นไม้ที่เราปลูกเลย นะครับ วันนี้นราศักดิ์จะนำใบไผ่ทั้งหมดเนี่ยนะครับพาดไปยัง ไปทำเพอร์มาคัลเจอร์ต่อไปนะครับ นี่คือ การทำเกษตรที่เราใช้ความสนุก ใช้ สิ่งที่อยู่รอบตัว และก็นำมาสร้างให้เกิดประโยชน์มหาศาลเลยนะครับ มหาศาลเรามองว่าสิ่งที่เราทำวันนี้ มันไม่ได้เงินวันนี้ก็ตาม แต่เรามองว่านี่คือความยั่งยืนเป็น ทรัพยากรอย่างหนึ่งที่เราสร้างขึ้นไว้นะครับ การสร้างทรัพยากร การหาเงินจากทรัพยากรที่เรามี เราเชื่อว่าวิธีการหาเงินเนี่ย มันจะมีมากมาย เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะคิดได้เองนะครับ นี่คือวิธีการทำเกษตรแบบพึ่งตนเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ